โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
พบกับ Breaking Now 14 นาฬิกากับกจรชัยครับ กระทรวงการคมนาคมสั่งให้บขส.เร่งทำแผนย้ายประมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายนะครับหมอชิต 2 พร้อมกับจี้ให้ขสมก.จัดทำการประมูลรถเมล์ NGV ครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคมนาคมนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐบอกว่าได้ให้นโยบายกับบริษัทขนส่งจำกัดไปจัดทำรายละเอียดการย้ายสถานีขนส่งผู้โดยสารหรือว่าหมอชิต 2 ว่ามีการย้ายออกจากพื้นที่เดิมอย่างไรเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวจะกลายเป็นพื้นที่ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสีแดงนอกจากนี้ยังให้องค์กรการขนส่งมวลชนกรุงเทพไปเร่งการจัดทำงานร่างเงื่อนไข TOR เพื่อประมูลจัดหารถเมล์ NGV โดยจะให้จัดทำรายละเอียดให้แล้วเสร็จก่อนการประชุมคณะกรรมการ TOR ในวันที่ 22 กันยายนนี้ อดีตประธานาธิบดีซาโกซีของฝรั่งเศสก็เตรียมจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกสมัยในสัปดาห์หน้าครับ สำนักข่าว AFP รายงานว่าอดีตประธานาธิบดีซาโกซีวัย 59 ปีจะประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกสมัยในช่วงวันศุกร์หรือวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นโดยจะลงทำการแข่งขันในพรรค UMP ซึ่งเป็นพรรคเดิมสมัยที่เขาชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2550 ทั้งนี้นายซาโกซีเข้าสู่อำนาจเมื่อปี 2550 ก่อนจะแพ้การเลือกตั้งอีก 5 ปีต่อมาให้แก่นายฟรังซัวอองลองผู้นำฝรั่งเศสคนปัจจุบันและในขณะนี้กำลังไต่สวนคดีตัดสินบนผู้พิพากษาขณะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเพื่อแลกกับข้อมูลเชิงลึกในคดีเงินทุนหาเสียงผิดกฎหมาย พบกับ Breaking Now ได้ใหม่ในเวลา 15 นาฬิกาครับ